รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสกลนครประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เครื่องชี้เศรษฐกิจจังหวัดสกลนครในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่งชี้เศรษฐกิจจังหวัดมีสัญญาณหดตัว เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน หดตัวจากเดือนก่อนหน้า ด้านอุปทานการผลิต ภาคบริการหดตัวร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปด จากจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่ม หมวดโรงแรมและภัตตาคารลดลง ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ สามสิบจุดสอง ตามปริมาณผลผลิตยางพาราลดลง ภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง จากทุนจดทะเบียนอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานอุตสาหกรรม ด้านอุปสงค์การใช้จ่าย การลงทุนภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง จากจำนวนรถยนต์ที่จดทะเบียนใช้ในการพาณิชย์ และสินเชื่อเพื่อการลงทุนเพิ่มขึ้น การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ สิบสองจุดสาม เป็นผลมาจากจำนวนภาษีมูลค่าเพิ่มขาปลีกขาส่งเพิ่มขึ้น การใช้จ่ายภาครัฐหดตัวร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ตามการเบิกจ่ายของส่วนราชการในจังหวัด มียอดการเบิกจ่ายงบรายจ่ายประจำ และงบรายจ่ายลงทุนลดลง ด้านรายได้เกษตรกร ด้านรายได้เกษตรกร ในจังหวัดสกลนครหดตัวร้อยละ สามสิบเก้าจุดหก ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ สามสิบจุดสอง ดัชนีราคาสินค้าเกษตรหดตัวร้อยละ สิบสามจุดห้า ด้านการเงิน ปริมาณเงินฝากรวมจำนวน สามหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท หดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสอง ปริมาณสินเชื่อรวมจำนวน สี่หมื่นห้าสิบเก้า ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ ยี่สิบจุดหนึ่ง เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อของจังหวัดสกลนครหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดสาม การจ้างงานในจังหวัดสกลนครหดตัวร้อยละ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ด้านการคลังในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการจัดเก็บรายได้จำนวน หนึ่งร้อยสิบหกจุดศูนย์ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบสองจุดสาม ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณจำนวน แปดร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท ลดลงร้อยละ ยี่สิบสองจุดศูนย์ งบรายจ่ายประจำจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ล้านบาท ลงร้อยละ หนึ่งจุดสอง งบลงทุนจำนวน สี่ร้อยหกสิบห้าจุดศูนย์ ล้านบาท ลดลงร้อยละ สามสิบสามจุดสาม ดุลเงินงบประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมสูงกว่าการจัดเก็บรายได้ ส่งผลให้ดุลเงินงบประมาณขาดดุลจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท จัดทำโดยกลุ่มงานนโยบายและเศรษฐกิจจังหวัด สำนักงานคลังจังหวัดสกลนคร